ในมหาอำนาจทางตะวันตกหรือโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมไหมในผลประโยชน์ของรัฐในรัฐฉานเนี่ยจีนกลัวมากเรื่องนี้
จีนปล่อยเมียนมาไม่ได้ ยังไงก็ต้องรักษาถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีปัญหาชนกลุ่มน้อยอยู่แต่จีนก็ต้องไปขี่ทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลเมียนมา
ไทยควรจะวางตัวยังไงในการเมืองพม่าตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะไอ้เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันของปลอม
อนาคตพม่าเนี่ยคงจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ๆใช่ไหม
ณตอนนี้นะถ้าเราเปรียบเทียบกับอดีตเนี่ยโอกาสที่แตกเนี่ยแทบจะเต็มร้อยเลย
เอ่อผมขออนุญาตถามเรื่องว้าแดง ไปฟากว้าแดงเลยผมมองว่ามันเหมือนกับว่าการปั่นกระแสเกิดขึ้นเนี่ยที่เกาะสองระนองกับว้าแดงมีความเกี่ยวข้องกันโดยเฉพาะข่าวทราบข่าวสารที่ทราบมาก็คือว่า
ครับ
ว้าแดงจริงๆแล้วนี่เป็นสมุนของพม่าอ่าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็น
ใช่
เอ่อเป็นเป็นคนที่จีนปลุกปั้นขึ้นมาเพื่อเป็นรัฐกันชนกับพม่าคือมันดูมันซับซ้อนอ่ะแต่สิ่งที่ผมมองก็คือว่า
อ่ะใช่อันนี้มันทับซ้อนแต่ว่าจริงๆเขาขี่อยู่สองขาใช่เลยใช่ครับถูก
แล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะตอนนี้พม่าจริงๆแล้วมีอิทธิพลกับว้าแดงไหมหรือว่ามีมีเฉพาะ เอ่อจีนแล้วมันเปลี่ยนไปไหมฮะตรงนี้ชัดเจนว่ามันเป็นยังไงครับว้าแดงตอนนี้เป็นพวกใครกันแน่ครับ
ยืนยันนะฮะ ว้าแดงเนี่ยเขาเดินสองขาก็จริงแต่อิทธิฤทธิอิทธิพลที่เขามีสูงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่จีนแล้ว เพราะจีนเนี่ยจำเป็นต้องมากำกับการแสดงบทอิทธิฤทธิ์นี้นะครับแน่นอนว้าแดงก็แบ่งสองส่วนนะว้าเหนือก็ไปติดทางจีนว้าใต้ก็มาติดทางไทยทางเชียงรายทางเชียงใหม่ทางแม่ฮ่องสอนก็ว่าไปอันว้าเหนือก็ติดกับทางรัฐฉานแต่วัดว้าเหนือเนี่ยถือว่าเป็นเมนหลักนะเพราะว่าพอบุริตบูโรเขาเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยถือว่าเป็นอยู่ทางว้าเหนือห้า ใต้แค่สองฉะนั้นการปกครองหลักเนี่ยอิทธิฤทธิ์อิทธิพลอยู่ที่ว้าเหนือว้าเหนือก็ชัดเจนเพราะติดกับจีนแล้วปฏิเสธไม่ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของว้าที่ถือว่าเป็นกองกำลังที่แข็งแรงที่สุดในกลุ่มชาติพันธุ์อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเทียบเท่าแบบกองทัพของไม่ใช่เป็น <laughs> แบบกองกำลังชาติพันธุ์เป็นเหมือนกองกำลังของรัฐเนี่ยนะ ได้เลยอาวุธเขาแล้วปฏิเสธไม่ได้อาวุธเหล่านั้นเนี่ยเป็นของจีนทั้งหมดแล้วก็กระสุนต่างๆเนี่ยเรียกว่าไม่มีคำว่าขาดตอน สนับสนุนได้ต่อเนื่องมันก็เลยชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลของเขาเนี่ยอยู่ที่จีนเป็นหลักแต่เขาก็ไม่ธรรมดาเพราะสถานการณ์เนี่ยเขาก็บอกเลยปีหกแปดเนี่ยเขาก็จะไม่มียิงการสู้รบกับรัฐบาลกลางของมินอ่องหล่ายนะ
ครับ
เขาเหมือนวางตัวเป็นกลางอ่ะ
ใช่ไม่ได้ยิง
อ่า เหมือนของเจ้ายอดศึกที่มาอยู่ข้างหลังเนี่ยเออ
ครับ
ว้าใต้เนี่ยที่มาอยู่หลังไอ้ ไอ้ไอ้ว้าแดง ใต้เนี่ย
ครับ
ต่อมาเจ้ายอดศึกทั้งสอง กลุ่มเนี่ยก็วางบทบาทแบบเดิมว่าเฮ้ยผมไม่ยุ่งนะผมอยู่ตรงกลางนะ
ครับ
ตรงนี้แหละใช่ครับตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเขาแต่จริงๆเนี่ยความผูกพันเดิมเนี่ยเขาอยู่กับรัฐบาลทหารเมียนมา แต่ว่าการสนับสนุนก็เนื่องจาก มันเป็น geopolitics นะฮะมันเป็นทาง ไอ้ภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์การเมืองภาพใหญ่ ที่จีนจะต้องเข้ามากุมสภาพในพื้นที่รัฐฉานฉะนั้นตรงนี้ ก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นตัวกันชนกับรัฐบาลเมียนมาด้วยแล้วขณะเดียวกันก็ใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันใช่ครับผมครับ
คราวนี้จีนเนี่ยมองในมุมของจีนเนาะมุมจีนก็คือว่าว้าแดงเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นเอ่อผู้ที่ดูแลผลประโยชน์จีนในรัฐฉานให้กับให้กับจีนเนาะว้าแดงก็คือลูกสมุนจีนนั่นแหละแต่ว่าในส่วนของ
ครับ อ่านะครับ
ของไทยเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วไทยก็วางตัวเป็นกลางมานานหรือจะเข้าข้างพม่ามานานนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมที่ฟังฟังฟังข่าวมาว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับว้าแดงมาลุกดินแดนไทยอะไรพวกนี้มันเริ่มต้นจากไอ้
ครับ
Radio Asia เอ่อ Radio Free Asia ที่ออกข่าวมานะ
ครับ
ดังไปกระฉ่อนไปทั่วเลยแล้วทำให้กระแสตรงนี้มันขึ้นมาเนี่ยโดยสื่อเนี่ยเป็นสื่อของตะวันตกที่จะมาปั่นกระแสทำให้เกิดเอ่อได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาเนาะซึ่งผมก็ยังคิดว่าอิทธิพลในอเมริกาในรัฐฉานนี่ยังคงมีอยู่
ครับ ครับ
อย่างน้อยๆก็ต้องมีพวก
ครับ
พี ดี เอฟ นะฮะ
ครับ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกอยู่ในกลุ่มชนต่างๆเนี่ยก็มี พี ดี เอฟมามีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ฉะนั้นเสแมวคิดว่า
ครับ ครับ
ในมหาอำนาจทางตะวันตกหรือโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีมามีมามีเข้ามามีส่วนร่วมไหมในผลประโยชน์ของรัฐในรัฐฉานเนี่ยจีนกลัวมากเรื่องนี้ว่าตะวันตกจะเข้ามาแทรกแซง
ตอนนี้ สิ่งที่จะต้องจับตาก็คือการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีสหรัฐ
อืม
ถ้าเป็น
ครับ
ประธานาธิบดีคนเดิมคือไบเดนนะ
ครับ
ภูมิภาคตรงนี้ ทางสหรัฐยังให้น้ำหนัก ให้ความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์อยู่สูง
ครับ
แต่ถ้าเป็นทรัมป์ไม่แน่อาจจะลดน้อยถอยลง แต่คำว่าตะวันตก ที่มันมีอิทธิฤทธิ์ในภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสหรัฐไง
ครับ
มันกลายเป็นว่าจริงๆแล้วมีอังกฤษ มีออสเตรเลีย มีญี่ปุ่น คือประเทศเหล่านี้ปีกซีกตะวันตกเป็นกลุ่มที่มาลงทุนไว้ในภูมิภาคนี้สูง ฉะนั้น แนวร่วมตรงนี้มันเลยผสมกับ อเมริกาอีก แต่ทางฝ่ายจีนเนี่ยน้ำหนักจริงๆเนี่ยจะเป็นจีนล้วนๆเพราะภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้เนี่ย จีนมองว่าเอ้ย เมียนมาต้องอยู่กับผมมากกว่าทางตะวันตกนะเพราะคุณติดกับผมตั้ง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรมีการเกื้อกูลกันและสิ่งที่สำคัญไม่ได้รัฐฉานเป็นพื้นที่ที่จากคุนหมิงเขาต้องผ่านมาที่รัฐฉานท่อก๊าซท่อน้ำมันมาออกทางอ่าวเบงกอลฉะนั้นตรงเนี้ย มันไม่ได้จีนมีผลประโยชน์อยู่แล้วมันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ของจีนอย่างชัดเจนเลยเพราะเมื่อมาออกทางเบงกอลนี้ได้หรือมาออกทางมอตมะที่มาอันดามันเราได้มันคือออกมหาสมุทรอินเดียได้ทำให้จีนมีปีกที่จะออกทางทะเล ทางภูมิรัฐศาสตร์ได้คุมโลกเลยปีกที่ทางทะเลจีนใต้ช่องสนุนไม่มีปัญหาทางแปซิฟิกถ้ามาได้ตรงนี้เขาก็ออกได้สองทางคือทั้งทำมาหากินได้แล้วทางการขยายรัฐมหาอำนาจสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของโลกเนี่ยมันคล้ายๆมันคือสงครามเย็นกลับมาใหม่แล้วนะคุณธานี
ครับ
แต่รูปแบบมันเปลี่ยนจากอุดมการณ์เป็นรัฐมหาอำนาจก็คือหาภูมิจุดรัฐศาสตร์ที่จะต้องเป็นพื้นที่มาตั้งสำหรับ ป้องกันป้องปรามให้กับตัวเองได้แล้วอีกข้อหนึ่งเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรมาสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ของมหาอำนาจฉะนั้นจีนปล่อยเมียนมาไม่ได้ยังไงก็ต้องรักษาถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีปัญหาชนกลุ่มน้อยอยู่แต่จีนก็ต้องไปขี่ทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลเมียนมาใช่ครับผมครับแต่ฝ่ายตะวันตกเนี่ยผมดูว่าต้องจับตาดูทีตรงทรัมป์เพราะดูที่นโยบายนะทรัมป์ยังให้น้ำหนักทางนี้น้อยแต่เป็นเน้นทางตะวันออกกลางแล้วก็ทางยุโรปอะไรสูงอยู่แต่เราปฏิเสธไม่ได้เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะอเมริกันล้วนๆมันยังมีอังกฤษออสเตรเลียญี่ปุ่นและอื่นๆอีกที่เขามาลงทุนอยู่ฉะนั้นมันมีความผูกโยงกันอยู่ในอินโดแปซิฟิกกับสหรัฐด้วยฉะนั้นตรงนี้เราต้องมาจับตาวันที่ยี่สิบก่อนว่านโยบายชัดๆของทรัมป์ยังไงเนี่ยมันจะค่อยๆพยากรณ์ได้ใช่ครับผมครับ
คราวนี้สิ่งที่ เอ่อ จีนเนี่ย เอ่อ วางกำลังไว้นะ ถ้าได้ข่าวมาว่าเขาจะมีการเสริมกำลังเข้าไปในพม่า ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขามีส่งทหารรอ
ครับ
ห้าร้อย คนนะ ไปที่จอผิว
ครับ
เจ้าผิวก็คือจอกพยูนที่อยู่
ครับ
เอ่อ ฝั่ง เอ่อ อ่าวเบงกอลนะฮะ ซึ่งเป็นท่าเรือของจีนเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตัวเนี้ย เอ่อ ล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่าเขามีกองกำลังส่วนตัวแล้ว เพื่อป้องกันตัวเอง
ครับ
ห้าร้อย คน แต่คาดว่าปี
ครับ
ปีเนี้ย สองศูนย์สองห้าเนี่ยส่งมาเป็นหมื่นเลย
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่
ใช่ครับ
สิ่งที่เรากลัวก็คือว่าในการที่จีนเข้ามาแทรกแซง อ่า กิจการภายในพม่าน่ะ ไทยเราควรจะเข้ามามีบทบาทไหม โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งในพม่า ซึ่งเป็น คิดว่าเป็นการเลือกตั้งปลอมๆนะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำเรื่องการเลือกตั้งในเขตทั้งหมดได้หรอก อย่างมากก็ครึ่งหนึ่งก็เก่งแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะเลือกตั้งให้ได้ในปีหน้าเนี่ย ท่าน ท่านเสแมวคิดว่า ในกรณีของไทยเนี่ย ไทยควรจะมีบทบาทยังไง เพราะล่าสุดนี้วันที่ ยี่สิบ เอ่อ ปี เอ่อ ปีที่แล้วเนี่ย ที่ที่ประชุมกันที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
ก็ค่อนข้างจะล้มเหลวนะ ผมว่าไม่ค่อยได้อะไรออกมา
ใช่ครับ
ทีนี้เสแมวคิดว่าไทยควรจะวางตัวยังไงในการเมืองพม่าตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะไอ้เรื่องการเลือกตั้งเนี่ย มันตรงกับที่คุณธานีพูดอ่ะมันของปลอมเพราะแค่สำรวจประชากรเนี่ยมโนประชากรตอนนี้ยังได้ไม่ถึงครึ่งเลย
ครับ ครับ
ที่จะคนมีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะ แม้กระทั่งจะมีประเทศเมียนมาจีนเจออะไรมาช่วยนะแต่ก็ยังไม่ได้และขณะเดียวกันน่ะมันเห็นชัดเจน
ครับ
มันตัดพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีออกไปจากระบบมันเหลือห้าสิบกว่าพรรคเป็นพรรคทางฝ่ายทหารทั้งนั้นไอ้กกตก็มาจากฝ่ายทหารทั้งนั้น
ครับ ครับ ครับ
มันก็พยากรณ์ได้เลยว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งจอมปลอมอีกแล้ว
ครับ
มันก็สักแต่ว่าเลือกตั้งไปแต่ว่าผลสัมฤทธิ์ที่ประชาคมโลกเนี่ยเขาจะยอมรับเนี่ยยาก นะฉะนั้นแต่ว่ามันเป็นช่องออกอ่ะของรัฐบาลทหารที่ต้องบอกเฮ้ยก็นี่ไงจะมีเลือกตั้งแล้วก็เป็นการขายกันไปแต่เราจะเห็นชัดที่คุณธานีพูดเลยจีนส่งกำลังแล้วผมก็เชื่อว่าจีนจะต้องส่งกำลังมาเยอะแน่นอนตรงที่รัฐอารากันนะยะไข่นั่นแหละเพราะท่าเรือมันอยู่ตรงนั้นเพราะท่อก๊าซที่เขาผ่านรัฐฉานมาเนี่ยมันต้องมาออกตรงนั้นเป็นท่าเรือเพื่อไปส่งอะไรต่างๆแต่ปัจจุบันนี้อิทธิพลเนี่ยมันดันไปตกอยู่ในกลุ่มของชนกลุ่มน้อยอารากันซะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
และอารากันเนี่ยต้องยอมรับเป็นกองกำลังรบที่แข็งแกร่งและมีความปรารถนาไอ้ตรงสหพันธรัฐเนี่ยที่จริงอารากันเนี่ยมีอารากันดีมสูงกว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นเลยนะ
อืม
อยากจะหมายความว่าเฮ้ยไม่ใช่สหพันธรัฐของผมมันต้องสมาพันธรัฐคือมีกองกำลังของตัวเองปกครองตัวเองขึ้นกับรัฐบาลกลางบางส่วนส่วนไอ้กลุ่มอื่นเนี่ยเขายังอาจจะยินยอมว่าไอ้รัฐบาลกลางเป็นเรื่องของความมั่นคงมีกองทหารไปเนี่ยแต่อารากันเนี่ยมีความฝันเลยนะ เพราะว่าเขาน้อยอกน้อยใจว่าไอ้ของเขาเนี่ยเป็นประตูที่ทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยมีรายได้สูงมากแต่ปรากฏว่าไอ้คนรัฐเนี่ยยะไข่เนี่ยบันดาลกลายเป็นจนที่สุดในประเทศ
ครับ
แล้วเขาก็มีกองกำลังที่ที่แข็งแกร่งไปสร้างอิทธิฤทธิ์ตรงรัฐฉานได้แต่นี่ไปสร้างอิทธิฤทธิ์เราต้องยอมรับเห็นไหมจากกลยุทธ์ของ เอ็น ยู จี ที่บอกเฮ้ยสหพันธรัฐสหพันธรัฐมันก็เลยไปเกิดกลุ่มพลังดลภาพไง ที่อารากันโกก้างตะอางก็จับมือกันแล้วก็แผ่สยายปีก เท่ากับตอนเหนือตอนนี้ของรัฐฉานเนี่ยรัฐบาลเมียนมาก็หมดอิทธิฤทธิ์ในการพื้นที่อิทธิพลแล้ว เป็นเรียกว่าของชนกลุ่มน้อยเลยแต่ปฏิเสธไม่ได้จะเป็นชนกลุ่มน้อยเดี่ยวๆก็ไม่ได้จีนก็ต้องมาครอบงำแต่จีนก็ต้องวางน้ำหนักตัวเองนะครับเพราะว่ายอมรับว่าเฮ้ยถ้าจะไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับพวกชนกลุ่มน้อยเดี๋ยวเขาแปรรูปเป็นก่อการร้ายอ้าวตัวเองก็จะมีปัญหาถูกการก่อการร้ายเรื่องท่อก๊าซท่อน้ำมันต่างๆก็กระทบอีก แต่ขณะเดียวกันจะไปคาดหวังรัฐบาลกลางอ้าวเฮ้ยตอนที่ทำสัญญากันเนี่ยมันเป็นกับรัฐบาลกลาง แต่ตอนที่รัฐบาลกลางก็บอกมีไกด์ดูแลให้ไม่ได้ ฉะนั้นเขาเขาประเมินแล้วล่ะดูแลไม่ได้แน่นอนที่คุณธานีพูดถูกเลยกองกำลังห้าร้อยนี่แค่หัวเชื้อแต่รับรองต้องมาหลัก
ครับ ครับ
ห้าพัน ขึ้นถึงหมื่นเพราะไม่งั้นเนี่ยเขายันอารักันไม่ได้ใช่ครับผมครับ
ครับ ก็สิ่งที่อารากันอาร์มี่กับจีนก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะ เพราะว่าทางผู้นำอารากันเนี่ยก็ได้รับความเอื้อเฟื้อสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับตั้งแต่
นั่นแหละครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ก็ ก็อาวุธต่าง ๆ ก็มาจากจีนนั่นแหละ
ถูกต้อง
เขาเลยคิดว่า
ถูกต้อง
เอ่อ พม่ากับ เอ่อ อารากันก็คงจะรบกันในเมืองซิตาเวนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอารากันเนี่ย
เออแต่นั้นแหละครับเมืองหลวง
ในในช่วง
แต่ละครับ
ในช่วง ในช่วงที่ อืม รบกันอยู่เนี่ย เขาก็ปป้องกันตัวเองเนาะ ในเบื้องต้นเนาะ
เออเท่านั้นแหละเพราะเชื่อมั่นรัฐบาลการเมียนมาเนี่ยไม่ได้แล้วพื้นที่เนี่ย
<chuckles> ไม่ได้แล้ว ไม่ได้
ยอมว่ารัฐทางเนี้ยเรียบร้อยอารากันแล้วแล้วก็แน่นอนครับกับจีนเนี่ยจีนต้องไปนั่นแม้กระทั่งกับโกก้างเนี่ยจีนจับตัวผู้นำไปแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรนะ
ใช่ๆ ครับ
เห็นไหมเฮ้ยเพียงแต่เฮ้ยเฮ้ยช่วยไปบอกลูกน้องเบาๆหน่อย
ครับ
คำว่าเบาๆจริงๆเนี่ยบอกว่าไปเบาๆกับต่อกรกับเมียนมากับรัฐบาลกลางเมียนมาแต่จริงๆอ่ะลึกๆบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่ามาทำร้ายเอ้ยอย่ามาทำลาย
ครับ
ก่อการร้ายไอ้ท่อก๊าซท่อน้ำมันวัวนะเว้ย เฮ้ยเอาพอดีพอดีเว้ยอ่าดังนั้นจีนเนี่ยเขาเป็นพี่ใหญ่จริงเขามีอิทธิฤทธิ์ทั้งของรัฐบาลเกียรติเมียนมาแต่ขณะเดียวกันเขาปฏิเสธกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้ละเพราะเขามองภาพทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วว่าเฮ้ยรัฐบาลกลางเนี่ยคุณเหลือแค่ไข่แดงแล้ว
ใช่ๆ ๆ เออ ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ที่เราประเมินยากไงครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะไปยุติเมื่อไหร่จะเกิดเลือกตั้งแล้วอยู่เนี่ยเพราะตอนนี้ไม่มีใครรู้จริงว่า ไอ้อาวุธยุทโธปกรณ์สำรองการวางระดับสำรองของรัฐบาลกลางเมียนมาเนี่ย มันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนฮะ รัฐบาลกลางเมียนมาตอนนี้มันกินตัวเองไปเรื่อยๆไม่ว่าจะด้านโลจิสติกไหนอ่ะเพราะว่าไอ้ทางทะเลทั้งสองทางเนี่ยมันแทบจะไอ้ทางฝ่ายที่ติดยะไข่เนี่ยเลิกพูดละ
ครับ อืม
ไม่มีรายได้ทางโน้นละพอทางขวาตะวันออกตัวเองมาติดตะวันตกไทยก็เลิกพูดละ
อืม อืม
มันเหลือตอนข้างล่างที่มอตมะเนี่ยแหละที่ถึงต้องมาทะเลาะกับไทยไอ้ไอ้ไอ้อาดามันเนี่ยแหละเออเพราะถ้าตรงนี้ปิดกั้นอีกเสร็จเลยและข้างบนตอนเหนือมันติดกับรัฐฉานมันจบไปแล้วเพราะว่าไอ้ฝ่ายกลุ่มพลเรือนภาพมันมีอิทธิพลไปแล้วแต่สิ่งที่เราอ่านยังไม่ออกเนี่ยต้องยอมรับว่าพื้นที่
ครับ <chuckles> ใช่ ๆ ครับ
ของไอ้ตรงพื้นกลางเนี่ยของเมียนมามันใหญ่กว้างขวางมากนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยต้องจับตากันต่อไปว่า ว่า เพราะเราอ่านไม่ไม่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าระดับสำรองตรงนี้ของอาวุธยุทโธปกรณ์เขาเนี่ยและการสนับสนุนเนี่ยมันจะมี ไปได้ระดับไหนตรงนี้ที่ยังอ่านไม่ได้มันเลยทำให้ให้ประเมินยากใช่ครับผมครับ
อันนี้จีน จีน จีนที่จีนกลัวที่สุด ก็คือการแทรกแซงจากวัน ตะวันตกเนาะ ซึ่งผมมองว่าเราก็ต้องรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณธนีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่เพราะตอนนี้ที่หงุดหงิดที่สุดว่าไอ้กลุ่มตรงเนี้ยไอ้กะเหรี่ยงคาเรนี่มอนเมินแม้กระทั่งไม่ใช่ไม่ใช่ว้าเท่านั้นนะนะ
รอ <chuckles> <chuckles> เออ ครับ
เฮ้ย มันเอาโดรนที่ไหนวะมา โดรนไม่ว่าโดรนบินมาเปล่าๆไม่ว่าอ้าวมันจะมีลูกคอลูกระเบิดมาทิ้งจริงไหม
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็พิสูจน์ทราบแล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นของฝ่ายตะวันตกทั้งนั้นน่ะ
อืม
มากกว่าของจีนนั่นแหละครับ
ครับ
ใช่ไหมและโดรนเนี่ยก็เป็นโดรนแบบเขาเรียกว่าโดรนเกษตรนะแต่เอามาพัฒนาการปรับปรุงและโดรนเกษตรเนี่ยก็เลๆอยู่ว่าเอ๊ะมันมันน่าจะมาจากฝั่งไทยนะ
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละตรงนี้แหละที่คิดว่ารัฐบาลเมียนมาเนี่ยจะต้องมาเจรจาเพื่อจะต่อรองกับรัฐไทยตรงนี้ล่ะเพราะกลัวเพราะอย่าลืมนะไอ้ฝั่งที่ติดไทยเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์ที่ติดไทยเนี่ย โอ้โหการส่งกำลังมันราบรื่นนะ
ครับ
ไม่มีขาดนะนั่งซื้อเวลาได้เลยนะ
อืม
เหมือนยะไข่พอเขาติดเนี่ยเขาซื้อเวลากับรัฐบาลกลางได้เลยเองก็เป็นไข่แดงเองไปเดี๋ยวก็เฉาตายไปเอง
อืม
ไอ้พวกนี้รบได้ตลอดเพราะว่าอาหารการกินอาวุธกระสุนเข้ามาได้ส่งเสบียงได้สบายเลยรัฐบาลกลางเนี่ยเหนื่อยต้องมาทางอากาศได้มาจากรัสเซียเหรอเพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ของเมียนมา
อืม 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 อืม
ปฏิเสธไม่ได้นะรากฐานมันคือของรัสเซียไม่ใช่ของจีน
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยพี่ใหญ่รัสเซียก็เจอสงครามยูเครนก็เมาหมัดอยู่กับตะวันออกกลางที่ต้องไปเสริมก็เมาหมัดอยู่
ใช่ใช่ อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยที่พี่ถึงบอกไงเฮ้ยเมียนมาเนี่ย แสดงว่าการสนับสนุนเนี่ยมันมีปัญหาแล้วล่ะและมีข้อจำกัดแต่เรายังอ่านไม่ออกว่าไอ้วางระดับสำรองคุณเนี่ยคุณวางระดับสำรองอาวุธกระสุนเนี่ยสู้ได้นานแค่ไหน แต่เชื่อว่าณตอนนี้กินตัวไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าหมดเมื่อไหร่ก็เหนื่อยแต่หงทหารกำลังพลตอนนี้ก็หนี
แต่
แล้วทางเรียกว่าทางกลยุทธ์ของฝ่าย ไอ้รัฐบาล เอ็น ยู จี ก็ไม่ธรรมดาคือทหารเนี่ยพอถูกยึดอาวุธเขาก็ไม่ได้จับเป็นตัวเฉลย เห็นไหมเขาก็อายึดยึดยึดอาวุธแล้วก็ปล่อยไปเป็นชาวบ้านก็มาเป็น พี ดี เอฟ ไปแทน นะไอ้พวกทหารที่แตกทัพของรัฐบาลกลางก็ก็กลายเป็น พี ดี เอฟ ไปอ่าแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ถูก ไอ้ทางฝ่าย ชาติพันธุ์ก็ยึดไปใช่ครับผมครับ
นี่เสแมวลองมองมองภาพอนาคตนี่ในความคิดวิเคราะห์ของเสแมวเนี่ยคิดว่าอนาคตพม่าเนี่ย คงจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ๆใช่ไหม
ณตอนนี้นะถ้าเราเปรียบเทียบกับอดีตเนี่ยโอกาสที่แตกเนี่ยแทบจะเต็มร้อยเลย เพราะว่าพื้นที่อิทธิพลตอนนี้
อืม
เมื่อกลุ่มชาติพันธุ์เขายึดไปได้แล้วและเป้าหมายมันตรงกันไง จุดขายของ เอ็น ยู จี เนี่ยเก่งคือเรื่องสหพันธรัฐ
อืม
แล้วตอนนี้ทุกคนได้เปรียบนี่ มันเลยเส้นที่จะถอยแล้วอ่ะมันมีแต่เส้นที่ได้แต่เดินหน้า
อืม อืม
รัฐบาลเมียนมาเนี่ยไม่สามารถไอ้เส้นแบ่งตรงเนี้ยตัวเองไม่ได้แล้วตัวเองมีแต่ถอยแต่ฝ่ายกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันข้ามเส้นนี้ไปแล้วเมื่อก่อนในอดีตสู้กันมายังไงนะมันไม่เกินเส้นนี้ไง มันไม่เกินเส้นลุกเส้นนี้ไป แต่ตอนเนี้ยเหมือนทางรัฐฉานเนี่ยยิ้มยิ้มแป้นกันเลย ไอ้กลุ่มประดรภาพเนี่ย
ครับ
ไอ้โกก้างเคยมีอิทธิพลพื้นที่หนึ่งให้ขอขยายอีกหน่อยได้ไหมไอ้ตะอางบอยเอาหน่อยได้ไหมเห็นไหมขจินไม่ต้องเบ็ดเสร็จไปอีกโอ้แล้วมาทางกะเหรี่ยงนี่เรียบร้อยหมดเลย
ครับ ครับ
ไล่มาคาเรนนี่มามอนเรียบร้อยหมดเลย ทางซ้ายอารากันเนี่ย แทบจะพูดได้ว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ครับ
เพราะตีศูนย์บัญชาการสุดท้ายของรัฐบาลเมียนมาที่อยู่ ในซีกตะวันตกเหนือตอนเหนือเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว แล้วพื้นที่ข้างบนตรงนั้นนะเป็นบังกลาเทศเป็นอินเดียเนี่ยมันไม่ได้มีเอื้อต่อรัฐบาลเมียนมาเลย
ครับ ครับ
จริงไหม อืมจากนั้นตรงเนี้ยพอมาทางฝั่งไทยฝั่งลาวเขาถึงหมุดหงุดหงิดอะไทยยาวที่สุดอ้าวแล้วตอนเนี้ย
อืม ครับ
ปรากฏว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่ติดทางตะวันออกเขาติดตะวันตกไทยเนี่ยแข็งแรงหมดและตรงเนี้ยแน่นอนกิจการการค้าชายแดนไทยกับกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มันก็ต้องทำมาหากินกันไปอ่ะแต่รัฐบาลกลางไม่ได้รายได้เหมือนในอดีตแล้ว ถึงแม้จะมีไอ้เขตเศรษฐกิจพิเศษของชิตตู่ ชิตตู่ก็หาเสบียงสีเทาๆให้แต่ปัจจุบันเนี้ยก็ทะล่อทะแล่ชิตตู่ถึงต้องเล่นสองหน้าเหมือนกันอ่ะบางครั้งก็เบี่ยงไปเป็นฝ่ายกะเหรี่ยงอ่ะเดี๋ยวเบี่ยงกลับมาเป็นไอ้กองกำลัง
ครับ ครับ
ดูแลชายแดนอ่ะเดี๋ยวมันไปอยู่เกี่ยวกับกะเหรี่ยงเพราะยังไม่รู้แต่อีกหน่อยเนี่ยถ้าเรามีการเคร่งครัดและจัดการเรื่องออนไลน์ได้นะไอ้พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนี่ก็ก็ทรุดตัวเหมือนกัน
อืม ผมผมผมขออนุญาตโฟกัสไปที่กะเหรี่ยงนิดหนึ่งก็คือหม่อมชิตูเนี่ยทำไมทำไมเขา
ได้ครับ ครับ
เขา คือเงียบหายไปเลยแล้วเพราะว่าปีที่แล้วนี่บอกว่าเดือนตุลาคมเนี่ยจะต้องไล่พวกจีนเทาออกไปให้หมดจากเมียวดีเนี่ยตอนนี้ข่าวข่าวอะไรไม่มีเลยไม่มีบอกเลยนะว่าออกไปจริงหรือเปล่าแล้วล่าสุดเนี่ยมี มี เอ่อ ดาราจีนคนหนึ่งเมื่อวานนี้เองอะ ช ชื่อชิงชิงเนาะ หมิงชิง
ครับ
หมิงชิงนี่ก็ดังนะในประเทศจีน
ครับ
ก็คือปรากฏว่ามาลงที่สุวรรณภูมิปุ๊บหายไปในแม่สอดเลย
ครับใช่ดังมาก หายไปถูกนั่นไป ครับ
แล้วเนี่ยแฟนเขา แฟนเขามาตามอะว่าหายไปไหนอะ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลไทยก็
ครับ
ก็เงียบนะครับ เพราะว่าการข้ามด่านไปที่แม่สอดก็ไม่ได้บันทึกไว้นะ ว่า หายไปไหน
ใช่ครับ
เข้ามาในประเทศไทยแล้วหายไปเลย
ครับ
อา
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่อยากจะถามว่า หม่อมชิตตูเนี่ย เขาทำไมมีอิทธิพลขนาดนั้น แล้วก็เขาสามารถจะ คือรัฐบาลจีนเนี่ยน่าจะมาลุยเหมือนโกกั้งหรือเปล่า ทำไม รัฐบาลไทยไม่มีนโยบายอะไรเลยที่จะจัดการกับเมียวดี หรือว่าหม่อมชิตตูนี่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยที่ชิดตู่มีอิทธิฤทธิ์ปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะก็คือมือมหารายได้ให้รัฐบาลกลางนั่นแหละ ใช่ไหมตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็ให้ไอ้นี่ดูแลไปเลยนี่ก็ไม่ธรรมดาการดูแลดูเรื่องรัฐบาลกลางและแน่นอนตามตะเข็บชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายก็ดูแลหมด
<chuckles> ครับ
นะครับมากน้อยก็ตามสัดส่วนกันไปนะครับไม่ว่าจะเวโกกงมาเพิ่ม เค เค พาร์ค ก็ตามเนี่ยเขาก็เป็นคนดูแลหมดแต่เขาก็อ่านสถานการณ์หน้างานนะพอเห็นปั๊บกลุ่มชาติพันธุ์เริ่มลุกหนักมีช่วงอิทธิฤทธิ์สูงปั๊บ ชิดตู่แปรกลายพันธุ์กลับไปเป็นกะเหรี่ยงตามเดิมเลยอ่าแล้วก็ไปตกลงกับกลุ่มกะเหรี่ยงอ่ะแบ่งประโยชน์ให้กะเหรี่ยงอีก
ครับ
อ่าพอตอนนี้เอ้ย
ครับ
รัฐบาลเมียนมารัฐบาลกลางเริ่มจะมาแข็งเพราะจีน จีนเริ่มมาให้ความสำคัญสนับสนุนเหมือนกันแล้วเพราะไม่ได้แล้วตะวันตกมาแล้วนี่เชื่อมั่นมาแล้วมันมาแน่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอทรัมป์เนี่ย เอายังไงถ้าเกิดทรัมป์เกิดมาให้ความสำคัญเหมือนแบบไบเดนอีกนะถ้าอย่างเงี้ยจีนบอกเหนื่อยเลย แน่นอนเพราะทรัมป์คนละสไตล์นี่ถ้าลุกก็ลุกเลยแล้วก็เสริมกันวุ่นไปหมดแล้วก็มีตัวแทนมี กลุ่มอื่นมาช่วยอยู่แล้วต่างๆเนี่ยฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็ดูอยู่แต่ว่าพอเขา ชิดตู่เนี่ยเขาก็เลยต้องเหยียบสองขาแบบตามเดิมอ่ะแต่ขณะเดียวกันสถานการณ์ตอนเนี้ยเขาก็ยังจะต้องหารายได้เพราะก็ต้องแสวงประโยชน์กับกลุ่มชาติพันธุ์เพราะไม่งั้นแล้วไอ้เส้นทางที่เขาจะส่ง ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ไปให้รัฐบาลกลางเนี่ย ไม่งั้นมันก็จะถูกปิดกั้นอีกแต่เราเห็นที่เขาเงียบๆอยู่เนี่ยมันแสดงว่ายังมีการส่งประโยชน์ให้ซึ่งกันและกันอยู่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะเดินต่อไปได้ไม่ได้นะมันก็จะมาเกี่ยวกับจีนกับรัฐบาลไทยนี่แหละ เพราะธุรกิจออนไลน์เนี่ย ถ้าเกิดสัญญาณออนไลน์ที่ไปจากไทยนะ และเริ่มมีปัญหาเหมือนที่เราจะไปจัดการกับกัมพูชานะ อันนี้ก็จะลำบากแล้วแน่นอน แต่ตรงนี้เราต้องจับตาเพราะตอนนี้มันกำลังเป็นรอยต่อว่าเขากำลังดูว่าตะวันตกจะมีทิศยังไงรัฐบาลกลางจะไปยังไงตอนนี้รัฐบาลกลางเกิดเหมือนลุกเหมือนคล้ายๆมันจะแข็งแรงที่ตู่มองว่าเหมือนจะแข็งแรงขึ้นมาเพราะจีนเนี่ยต้องกลับมา back up รัฐบาล ไอ้ทหารเมียนมาละเพราะกลัวฝั่งตะวันตกจะมาปุ๊บเนี่ยฉะนั้นตรงเนี้ยคิดว่าเขายังวางน้ำหนักอยู่เขาไม่ได้หายแต่ยังทำมาหากินเงียบๆแต่คงจะต้องดูแลทั้งทุกฝ่ายอะรัฐบาลกลางและก็กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ที่ตู่ก็มีความสัมพันธ์กับผบกองกำลังของกะเหรี่ยงบางกองพลพอสมควรใช่ครับผมครับ
เดี๋ยวเรื่อง เอ่อ นโยบายรัฐบาลไทย เดี๋ยวขออนุญาตเป็นคลิปถัดไป ที่เราจะคุยถึงเรื่องเบื้องหลังรัฐบาลไทยมีรัฐพันลึก
ได้ครับ
อ่า แฝงซ่อนอยู่ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอยากจะคุยมาก
ครับ
อ่า แต่ว่าเราอยากให้ท่าน เอ่อ เสแมวช่วยสรุปนิดหนึ่งครับว่า ในความคิดของท่านเนี่ย กรณีของพม่าเนี่ย จากประสบการณ์ชีวิตในการเป็นทหารเนี่ย
ครับ
เอ่อ มินอ่องหล่ายมีข้อดีข้อเด่นอะไร ทำไมเขายังสามารถควบคุมโครงสร้างรัฐบาล ควบคุมโครงสร้างทหารให้ต่อสู้ต่อไปได้ เอ่อ ทำไมกองทัพพม่าเองไม่แตกเป็นเสี่ยงๆ หมายความว่าทุกคนก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอ่อ ล้มรัฐบาลไปเลย แล้วก็พยายามที่จะมาปรับปรุงใหม่ คือคนรุ่นใหม่ของพม่าทำไมไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงประเทศด้วยตัวเอง เอ่อ ทหารใหม่ๆอะไรพวกนี้รุ่นใหม่เนี่ย มี มีความเป็นไปได้ไหมครับที่
อันนี้ต้องยอมรับนะภาวะผู้นำเขามีความสูงและเมื่อก่อนเป็นการแชร์ประโยชน์เพราะว่าของ
อืม ครับ อืม
พม่าเมียนมาเราปฏิเสธไม่ได้การให้กองกำลังทหารเนี่ยไปตั้งแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขาจะต้องมีการหลับหูหลับตาที่จะทำให้ได้ประโยชน์เลี้ยงในตัวในพื้นที่คือได้ดูแลจากส่วนกลางแล้วก็หาประโยชน์กับภูมิภาคได้ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความผูกพันกัน ของผู้บังคับหน่วยที่เขากระจายตัวกันมาแล้วก็ผูกพันมายาวนาน
อืม
และเขาก็มีความเด็ดขาดนะมีการตรวจสอบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะเขาเข้าใจการแชร์ประโยชน์
อืม
ของผู้บังคับหน่วยที่อยู่ตามภูมิภาคของศูนย์ภูมิภาคต่างๆของรัฐต่างๆเนี่ยหาประโยชน์ได้
อืม
ฉะนั้นตรงนี้มันทำให้เขาถึงแข็งแรง จริงๆเนี่ยนะถ้าการ
อืม
รัฐบาล เอ็น ยู จี เนี่ยไม่มีปีกตะวันตกมาสนับสนุนนะ จริงๆเนี่ยมินออนไลน์จะอยู่ต่อได้แบบไม่ได้หนักหน่วงอะไรเลย
อืม
เพราะว่าเขายังแข็งแรงแล้วก็ การสนับสนุนเนี่ยรายได้รายได้ต่างๆเขายังเข้าได้ทั้งสองปีกทางทะเลสองปีกทางอากาศอะไรต่างๆทำมาหากินได้ เพียงแต่ตอนนี้พออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฝ่ายกองกำลังได้มาแล้วพอดีจุดขายเนี่ยต้องยอมรับที่ เอ็น ยู จี ไปขายเรื่องสหพันธ์เนี่ยแล้วพอไอ้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยไม่มันจุดเริ่มต้นเลยนะที่กลุ่มภราดรภาพมันไปยึดตรงรัฐฉานได้ มันทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มฮึกเหิมทันทีเลย
ครับ
ฮึกเหิมทันทีเลย พอไปรัฐฉานได้พอกลับมาทางไอ้ปีกซ้ายยักไข่อย่างนี้อารากันบอกหมูเลยเพราะไอ้ตรงนู้นไปได้มาแล้วนี่ไม่ต้องไปกลัวระวังมาการอะไรไอ้อะไรมาตีโอบอีกทีไม่ต้องแล้วไอ้ตรงนั้นกูพื้นที่ที่บนกูก็กลับมาที่ตัวเองจัดการเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะไอ้พวกนั้นเห็นมันเข้าท่านี่หว่ากระชินกระหลงกระเหลียงคเลนนี่ไล่มาถึงมอนเลยก็เข้าทางเลย
อืม อืม อืม
พอผนึกกำลังแต่ผนึกกำลังตรงเนี้ยเขาถือว่าพื้นที่เขาไม่ล่วงเกินกันเขามีเส้นแบ่งพื้นที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
แต่เขา happy ที่เขาสู้ได้คือหนึ่งเนี่ยเพราะเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์ ฉะนั้นตรงเนี้ยมองไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันที่พี่ว่ามันเลยเส้นที่จะถอยละ เพราะเขาเห็นเป้าหมายแล้วความเป็นสหพันธ์เนี่ยมีโอกาสเกิดได้สูงมาก เพราะว่าพวกเนี้ยความที่ความมีชาติพันธุ์หลากหลายเป็นร้อยแต่ว่าจัดเป็นกลุ่มหลักๆเนี่ยเหลือสิบกว่ากลุ่มเนี่ยแต่ต้องยอมรับแล้วโอเมียนมาเนี่ยเอกภาพมันจัดการยากแต่ตอนนั้นรัฐบาลทหารกลางเนี่ย มันเหมือนเป็นกลุ่มเอกภาพเส้นแกนหลักอ่ะอันเดียวอะมันง่าย อ่าและแบ่งผลประโยชน์ในการควบคุมพื้นที่แต่พอตอนนี้ พอการยุทธที่เกิดขึ้นคราวนี้ทำให้ในพื้นที่มันอ่อนแอไปหมดฉะนั้นก็ เรียบร้อยเลยฉะนั้นโอกาสที่จะได้แค่ดึงเวลาแต่เรายังไม่รู้ว่ามันจบเมื่อไหร่ไอ้การเลือกตั้งก็เป็นการเลือกตั้งลวงโลกนะแต่สุดท้ายจุดขายที่ไปสหพันธ์และการสนับสนุนที่ต่อเนื่องแต่ถ้าเราดูเนี่ยนะถ้าประธานาธิบดีสหรัฐเปลี่ยนใหม่นะและเกิดคิดว่าเฮ้ยต้องการภูมิภาคนี้แบบเต็มๆเหมือนกันนะอย่างเงี้ยรัฐบาลกลางเมียนมายิ่งเหนื่อยเลย ความสำเร็จผลของกลุ่มชาติพันธุ์จะเกิดขึ้นใช่ครับ
เดี๋ยวเอ่อคลิปหน้าเราจะมาคุยเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ในฝั่งไทยนิดหนึ่งนะฮะว่าการปราบ
ได้ครับ
call center เนี่ยเขาจะทำยังไงกันนะฮะในความเห็นของท่านเสแมวนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็คงจะได้ครบถ้วนเกี่ยวกับพม่า ในทัศนคติหรือมุมมองของเสแมวซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านได้มาให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญในวันนี้แล้วก็อยากจะให้ท่านเป็นแขกรับเชิญประจำนะฮะขอเชิญ
ด้วยความยินดีครับ
ท่านล่วงหน้าครับเพราะได้ทราบกิตติกิตติศักดิ์กิตติคุณของท่านมานานในเรื่องของการวิเคราะห์ก็เลยดีใจมากครับวันนี้ที่ท่านได้มาเป็นครั้งแรกนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับด้วยความยินดีมากครับเช่นกันครับสวัสดีครับผมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร